เผยข้อมูล Xiaomi MIX Fold 4 อาจเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่บางที่สุดในโลก พร้อมข้อมูลใหม่ MIX Flip มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ของ Xiaomi ได้เริ่มการพัฒนามาสักระยะแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวลือว่า MIX Fold 4 ที่เป็นตัวท็อปสุดของแบรนด์จะได้สถิติการเป็นรุ่นจอพับที่บางที่สุดในโลกด้วยครับ โดยทาง Digital Chat Station จอแม่นฝั่งจีนได้รายงานว่า MIX Fold 4 จะเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่บางที่สุดในโลกแย่งมาจาก Honor Magic V2 ที่บางเพียง 4.7 มิลลิเมตรเมื่อกางออกครับ ส่วนสเปคของ MIX Fold 4 ก็ยังรวมถึง MIX Flip ที่จะใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 เหมือนกัน และยังใช้กล้องที่เหมือนกันด้วยครับ คือความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน 1.55 นิ้ว และรองรับการสั่นแบบ OIS เลนส์ telephoto 2 เท่า ความละเอียด 60 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ OmniVision OV60A ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน 2.8 นิ้ว ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล แต่อย่างไรก็ตามมีเลนส์ 4 ตัวเพิ่มเข้ามา โดย Flip จะมี 4 เลนส์เพิ่มเข้ามา คือเลนส์ periscope 5 เท่า 10 ล้านพิกเซลครับ และที่สำคัญ MIX Fold 4 ยังรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP เป็นครั้งแรกของซีรีส์นี้ด้วยครับสำหรับ MIX Fold 4 และ MIX Flip รุ่นแรกคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่จีนในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ หรือประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนครับ